สุดยอดสมุนไพรล้างสารพิษ เอา สิ่งปฏิกูลตกค้างในลำไส้เราออกไปทางอุจจาระนี่แหละนะครับเขาเรียกว่า detox ลำไส้ สกัดรูปแบบของพืชผักผลไม้10กว่าชนิดนะครับ หลักๆก็คือเป็นน้ำสับปะรดบอกได้เลยว่าอร่อยมาก วันนี้ในระบบการขับถ่ายของคนเราเนี่ยมันแปรปรวนไปหมดแล้วนะครับ ด้วยการพักผ่อนนอนหลับไม่เป็นเวลา แล้วก็กินโมโนโซเดียมกลูตาเมตในผงชูรสพวกนี้ก็ไปฆ่าเลคโตบาซิลลัส ในกระเพาะอาหารเราเนี่ยกระเพาะของเราเนี่ยจะมีเอนไซม์เขาเรียกว่าเลคโตบาซิลลัส วันนี้เราไปกินแอลกอฮอล์ไปกินโมโนโซเดียมกลูตาเมตในผงชูรสพวกนี้ก็ไปฆ่าเลคโตบาซิลลัสกระบวนการย่อยมันก็เลยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ระบบการขับถ่ายเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับนะ มันก็เลยทำให้ท้องผูกเรื้อรังบ้างนะครับการย่อยเริ่มไม่เป็นปกติและมันก็เลยเป็นสาเหตุของการเกิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้นะครับ เพราะมันมีการเป็นนี่ก็คือ มันมีสิ่งปฏิกูลเนี่ยตกค้างอยู่ในลำไส้ ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเรากินอาหารกันมา แล้วถ้าเกิดคนไม่เคยล้างลำไส้เนี่ยนะ ลำไส้มันก็จะเป็นตะกอนตะกันมันตัน กินข้าวก็แค่อิ่มนะครับ ไม่ได้รับสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าลำไส้ไม่สามารถดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้ บางคนที่ข้างในสกปรกเนี่ยลำไส้สกปรกเนี่ยจะส่งผลไปทางกลิ่นตัวกลิ่นปาก กลิ่นเหงื่อทุกอย่างเลยนะครับ ร่างกายคนเราเนี่ยเขาจะขับของเสียออกมาทุกช่องทางที่เขาสามารถขับได้ มันก็เลยออกมาทางลมหายใจเหม็นกลิ่นปากก็แรง ให้แปรงฟันยังไงก็ไม่หายถึงแปรงเสร็จใหม่ๆก็ ปากก็เหม็นอีก เพราะว่าลำไส้มันสกปรกลำไส้มันเน่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้ detox ลำไส้นะครับ จะได้ห่างไกลจากโรคต่างๆด้วยนะครับ ศูนย์รวมโรคก็อยู่ในลำไส้นี่แหละนะครับ ตัวเวจีพัทนี่จะไปเคลียร์พวกตะกอนตะกันเนี่ย ชงกับน้ำเย็นดื่มก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้ามาจะถ่ายโล่งโปร่งสบายนะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือเขาจะขับถ่ายของเสียพวกนี้ที่ติดตามผนังลำไส้พวกนี้ออกไปทางอุจจาระนะถ้าเราทานต่อเนื่องลำไส้เราก็สะอาด พอลำไส้สะอาดนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะกินอาหารเสริมตัวไหนก็เห็นผล กินข้าว กินอาหารแต่ละมื้อก็สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้เต็มที่นะร่างกายคุณได้รับสารอาหารเต็มที่ร่างกายคุณก็ฟื้นห่างไกลจากโรคร่างกายก็แข็งแรงก็ไม่เป็นโรค โน้นโรคนี้ก็เลย หลายๆคนกินอาหารเสริมแต่ละคนจะเห็นผลไม่เท่ากันไง บางคนก็เห็นผลมากบางคนก็เห็นผลน้อยเพราะว่าลำไส้แต่ละคนนี้มีความสะอาดมีความสกปรกไม่เท่ากันสกัดรูปแบบของพืชผักผลไม้ทั้งหมดเนี่ย10 กว่าชนิดนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดว่าแต่ละชนิดนี่มันช่วยเรื่องอะไรมันจะใช้เวลานานไปให้รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพืชผักผลไม้ดูแลเรื่องระบบลำไส้แล้วก็ทำให้เลือดสะอาดได้ด้วยนะมีวีดการ์ดด้วยมีคลอโรฟิลพวกนี้นะครับแล้วก็มีอาร์ติโชกบำรุงตับบำรุงไตได้ด้วยนะครับ detox และยังจะช่วยบำรุงร่างกายได้เลยนะครับมีมะขามป้อมเป็นยาระบายอ่อนๆมีเอนไซม์มะละกอเขาเรียกว่าเอนไซม์ปาเป็นนะครับอันนี้ก็ มีส่วนในการช่วยในการย่อยโปรตีนพวกเนื้อสัตว์พวกนี้ ทำไมถึงต้อง detox ประโยชน์ของการ detox ลำไส้ก็คือสิ่งที่คุณจะได้คืออันดับแรกแก้อาการท้องผูกอันนี้ แก้อาการท้องผูกก็คือช่วยให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นนะช่วยดักจับไขมันในทางเดินอาหารขับออกไปทางอุจจาระนี่แหละ แล้วก็ทำให้การขับถ่ายเนี่ยเป็นเวลาช่วยล้างสารพิษนะทำความสะอาดลำไส้แล้วก็ยังกล้างสิ่งสกปรกนะเป็นแบคทีเรียที่เป็นโทษนะแล้วก็สารพิษที่สะสมอยู่ในลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ยออกไปทางอุจจาระ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของลดการเกิดมะเร็งลำไส้ได้นะครับเพราะว่าอาหารบางชนิดที่เรากินไปประจำเนี่ยมันมีสารปนเปื้อน ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรค ต่างๆนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะเกิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้นะแล้วก็สิ่งที่จะได้ต่อมาคือช่วยลดหน้าท้องนะครับพุงจะยุบลำไส้สะอาดแล้วเนี่ยไม่มีของเสียตกค้างพุงก็จะยุบดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างดีนะครับ ผิวพรรณก็จะผ่องใสนะครับช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอกระบบการไหลเวียนของร่างกายก็จะ ระบบการสมดุลจะดีขึ้นนะผิวพรรณก็จะสดใสเปล่งปลั่งได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการ detox และห่างไกลจากการเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะยังจะมีปรีไบโอติกเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีปรับสมดุลในลำไส้นะครับ หนึ่งซองเนี่ยของเวจจี้พลัสเขาสกัดมาเนี่ยนะครับเทียบเท่าการกินพืชผักผลไม้2 กิโลครึ่งเลยนะใน1ซองนี้ วิธีการรับประทานเนี่ยแนะนำว่าให้กินก่อนนอนจะดีที่สุดจะกินตอนไหนก็ได้แต่ว่าจะใช้ปฏิบัติการในการถ่ายได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะถ้าเรากินก่อนนอนตื่นเช้ามาเราก็จะได้ถ่ายเป็นเวลานะครับลำไส้เราก็สะอาด ผิวพรรณคุณก็สดใสเปล่งปลั่งพุงก็จะยุบแบบนี้นะครับ